รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาฟักข้าว ผิวกระจ่างใสชัดมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเวลาดีๆ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ และวันนี้แหวนก็ขอเอาใจคนรักสุขภาพ และชอบทานของอร่อยๆ เพราะว่าแหวนจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแบรนด์ทานดี แบรนด์สมุนไพรบ่มน้ำผึ้งดอกไม้ป่าที่ดีต่อสุขภาพ กับสูตรเฉพาะพิเศษที่มีมากกว่า สิบหก สูตร ที่นอกจากจะมีคุณประโยชน์มากมายแล้ว ยังอร่อยอีกด้วย จะว้าวขนาดไหน ตามแหวนไปทำความรู้จักกับแบรนด์นี้กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะ รายการว้าวแหวนแหวนก็ได้รับเกียรติจากคุณตรี เจ้าของและผู้ก่อตั้งแบรนด์ทานดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตรี
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยขอถามถึงชื่อ ชื่อทานดีเนี่ยคือโอเคทานดีเพราะทุกอย่างที่เราเห็นอยู่นี่ก็ healthy อยู่แล้วแต่เห็นบอกว่ามันมีความหมายลึกไปกว่านั้นด้วยใช่ไหมเอ่ย
ครับ ใช่ครับก็เอ่อแบรนด์นี้ผมจริงๆตั้งมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ
โอ้เจ็ดแปดปีแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผมตอนที่คิดชื่อเนี่ยตอนนั้นเพิ่งบวชมาครับเหมือนเราตั้งต้นชีวิตเราใหม่ทำธุรกิจใหม่อะไรครับ
อื ม
ธุรกิจเก่าผมล้มละลาย
โอ้โหนี่คือชีวิตแบบชีวิตพลิกมากเลยนะเนี่ย
<chuckles> ใช่ครับล้มละลายแล้วก็พอเราสึกออกมาเราก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับพอถึงจุดหนึ่งเราก็ตั้งอธิษฐานเลยนะฮะอธิษฐานลอยๆว่าเออเราอยากทำอะไรที่มีประโยชน์กับมนุษย์เก็บไว้ได้นานไม่ทำร้ายชีวิตสัตว์ตั้งโจทย์ไว้เพราะว่าเป็นมังสวิรัติด้วยตอนนั้นก็โจทย์ไว้โดยที่เราไม่รู้ว่าอะไรเลยว่าจะทำอะไรจะเป็นอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
แต่แต่อยู่มาวันหนึ่งผมเดินไปเจอร้านที่เขาออกบูธเหมือนกันขายของในห้างเนี่ยแล้วเขาขายสมุนไพรขายพวกน้ำผึ้งขายพวกโกจิเบอรี่อย่างเงี้ยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำผึ้งมันดีก็เลยเดินเข้าไปคุยกับคุณป้าท่านนั้นพอเขาให้ผมชิมผมก็เฮ้ย
อ๋อ ค่ะ อืม
เฮ้ยมันดีและท่านก็เรียกผมบอกหนูหนูหนูทำเองที่บ้านก็ได้นะลูก
โอ้
เนี่ยคือผมยังจำได้ประโยคนี้อยู่
ตายแล้วเหมือนฟ้ามันโปรดมากเลยอะ
จริงครับแล้วเราแล้วมันก็เหมือนเป็นเด้งเป็นเหมือนไฟติดอะแล้วเราก็เลยคิดชื่อเลยว่าของเออถ้าเกิดทำอะมันต้องไม่ใช่เป็นของกินอย่างเดียวเพราะมันแคบไปก็เลยตั้งชื่อว่าเอออะไรที่มันเป็นทานกินดีทานดีดีกว่าแล้วมันก็กลายเป็น
ต้อง
double meaning ไปในตัวและสิ่งนั้นเป็นการให้ที่ดีด้วย
อ่า อ๋อเหมือนให้ทานแล้วก็เป็นให้สุขภาพที่ดีสิ่งที่ดีกับผู้บริโภคกับลูกค้าด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็ก็แค่นั้นเลยครับแล้วก็เขียนเองครับว่าลายมือเราเราก็
นี่ลายมือ
ใช่ มันมีเบื้องหลังของตัวคำว่าดีอีกเป็นเลขเก้าแบบในหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เหมือนมีพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างด้วยอะไรเงี้ยก็เลยพยายาม
โอ้
ดัดคำว่าดีให้เป็นเลขเก้าไปในตัว
โห คือตอนนั้นคือไปชิมโกจิเบอรี่ของคุณป้าที่ร้านนั้นมา
ครับ
แล้วทำไมถึงคิดอยากจะเอามาบ่มคะตอนนั้น
ก็เรารู้สึกว่าเอ้ยมันนี่แหละมันมันเก็บได้นานมันไม่บูดมันไม่เน่าละตัวแรกมาก็เป็นแน่นอนเป็นตัวโกจิเบอรี่เหมือนเหมือนที่เราไปเจอเขา
อ๋อ อืมอ่ะอันนี้ใช่ไหมคะโกจิเบอรี่
ใช่ครับ หลายๆคนจะเรียกว่าดอง
เอามันดูเหมือนขวดดอง
ใช่ครับจริงๆแล้วนี่ผมจะเรียกว่าทานดีสมุนไพรบ่มน้ำผึ้งป่า
บ่มน้ำผึ้งป่า
ใช่
มันต่างกันยังไงอะคะ
บ่มคือมันต้องไม่มีความชื้นครับหมักดองของสิ่งนั้นจะมีความชื้นอยู่
อ๋อ อ๋อ คือต้องแห้งมาแล้ว
อบแห้งก็คือการถนอมอาหารถูกไหมฮะ
อืม
ทีนี้พอเราลงความที่เป็นความหวานของน้ำตาลน้ำเชื่อมตระกูลนี้ลงไปเนี่ยเหล่านี้มันไม่ไม่ทำให้ก่อให้เกิดแบคทีเรียและวัตถุดิบเหล่านั้นต้องพร้อมทานแล้ว
ค่ะ คือแห้งมาเลย อ่า
สะอาดแล้ว เราก็แค่เอาน้ำผึ้งท่วมไว้จบครับ
แต่ต้องหาน้ำผึ้งที่เลิศ
คือมันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งเขาเขียนเลยน้ำผึ้งดอกไม้ป่าเดือนห้าเราก็ไปกินแล้วเราชอบเจาะตัวรสชาตินี้เลย
น้ำผึ้งป่าเดือนห้า
ใช่จริงเดือน
แล้วอยากรู้ว่าทำไมมันต้องเป็นเดือนห้าด้วย เดือนเกิดแหวนพอดีเลยนะเราก็แบบ
<laughs> เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมก็ไม่ไม่เข้าใจเดือนห้าคือเดือนที่ร้อนที่สุดพออากาศมันร้อนมากความชื้นในอากาศต่ำ
อ่า
น้ำค้างน้อยฝนไม่มี
อ่าฮะ
เกสรดอกไม้เลย concentrate
อ๋อ
เลยเข้มข้น
โอเค
พอเราฟังมันเราจะอ๋อเออจริงๆฮะเพราะว่าอากาศมันร้อนน้ำหวานเกสรดอกไม้มันเลยเข้มข้นมากอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าเกิดผึ้งไปกินตรงนั้นนะเวลาเขากลับไปทำรังเนี่ย
เข้าใจ โอ้ อืม โหมันก็จะหวานฉ่ำโอ้นี่หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้ามีที่มาอย่างนี้นี่เองนะคะ
มันก็ได้ใช่ ใช่ครับ <laughs>
น้ำผึ้งป่ามันมีความพิเศษยังไงเอ่ย
เขาเกิดจากธรรมชาติแหละครับถ้าเป็นอย่างพวกนี้ครับนี่คือน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งดิบ
อ๋อ อ๋อ
หรือภาษาอังกฤษก็คือ raw honey ไม่ผ่าน process
โรฮานี่
เขาเรียกอะไร living organism มีสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์เยอะมากเหล่านี้ถ้าเราโดนความร้อนเขาตายหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้ามีโอกาสจริงๆถ้าได้ไปที่บูธนะครับเราจะมีน้ำผึ้งป่าโชว์แบบ
โอ้เคยไปโอ้โหแบบเรียงจนทีแรกไอ้นี่ร้านเหล้าคือขวดมันเหมือนเหล้าเปลี่ยนขวดเหล้าของคุณให้เป็นขวดน้ำผึ้งซะ
ใช่ <laughs>
<laughs> เพื่อแบบชีวิตที่ดีสุขภาพที่ดี
ได้ ได้ได้ไอเดียมาจากครูบาอาจารย์เนี่ยท่านเคยใช้คำพูดคำหนึ่งตอนบวชว่าใช้กิเลสล่อกิเลส
อ่า
คนที่เดินเข้ามาชอบกินวิสกี้กินเหล้าเขาจะเดินเข้ามาหาก่อน
อ่ะใช่อ่ะอ่ะจริงๆเลยเอ้าน้ำผึ้งอ่ะอุ้ย
เพราะว่า <laughs> เฮ้ยเหมือนกับว่าเราเราดึงเข้ามาด้วย
ดีจังเลยอ่ะเอากิเลสมาล่อกิเลสแต่เป็น
ด้วยเอากิเลสที่เขาชอบดึงเข้ามาแต่จริงๆไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่นะคะเป็นแบบเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายเออชอบชอบกิมมิกนี้มาก
อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
แล้วน้ำผึ้งป่าเนี่ยรสชาติมันจะแบบเข้มข้นหรือมันจะมีรสชาติอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างไหมเอ่ย
ต่างกันครับ ต่างกันครับมันมีเปรี้ยวมันมีหอมดอกไม้มันมีซ่ามันมีขมปีแล้วก็จะตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เมื่อปีที่แล้วเป็นดอกหญ้าสับเสือป่าเก็บออกมาก็สีสีเกือบดำแล้ว
อืม ว้าว เออ
หลายๆคนคิดว่าหลายปีแต่จริงๆไม่ใช่มันอยู่ที่เกสรดอกไม้ไงบางทีออกแดงบางทีออกน้ำตาลบางทีออกเหลือง
อืม อื
เพราะว่าเกสรมันไม่เหมือนกันนะ
ม แต่ละที่เนาะในประเทศไทยมันก็จะมีดอกไม้พืชพันธุ์อะไรที่แตกต่างกันไป
ใช่ ลูกค้าไม่เข้าใจก็นึกว่าจะสีเดียวต้องเป็นสีเหลืองทองเท่านั้นที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยครับผมยกตัวอย่างตัวนี้สองปีฮะ
อืม
ต่างกันผมผม
อันนี้นี่ออกเหลืองหรือ
blend เอง
blend เอง
ใช่ครับปีสองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบสี่อย่างเงี้ยครับ
ว้าว อันนี้ออกทองทองอันนี้มาดำเลย
ใช่ครับ อันนี้ผม blend แปดป่า
แปดป่า
แปด location
ชอบป่ะเหมือน blend กาแฟแต่นี่เป็น blend น้ำผึ้งก็คือเอาน้ำผึ้งจากแต่ละที่มา
ใช่
blend ด้วยกัน
ใช่ผมผมก็เลย blend เองครับ
house blend น้ำผึ้งพวกแบบโกจิเบอรี่อะไรก็มีความสำคัญแต่ว่าน้ำผึ้งนี่เป็นแบบเป็นเหมือนตัวพระเอกที่จะเอามาบ่มให้มันรสชาติได้อร่อยแล้วน้ำผึ้งที่นี่ก็คือว่าไม่ธรรมดานะคะเป็นแบบมาจากหลากหลายป่าด้วยกัน
ใช่ แต่ทีนี้ไอตัวตัวที่เราวัตถุดิบที่เรานำมาบ่มน้ำผึ้งเนี่ยคือตัวเองไม่ค่อยชอบกินยาด้วยครับคุณแหวน
อ่า
ไม่ใช่แอนตี้ยาแต่เรารู้สึกกินอาหารเป็นยาอย่างเงี้ยครับ
ดีจังเลย
เราก็เลยเริ่มเริ่มทำตัวโกจิเราก็เริ่มศึกษาวัตถุดิบของไทยอ่ะผมรู้สึกมันถูกลืมผมรู้สึกว่าเราอยากเอาของไทยวัตถุดิบที่เป็นปู่ย่าตาทวดเรากินเนี่ย
ค่ะ
พวกรากไม้พวกสมุนไพรเราดึงกลับมาทำ ผมก็เลยขิงมาในหัวอันแรกเลยก็เลยมีขิงผงแล้วก็ปั่นแล้วก็ลงน้ำผึ้งเลยฮะคือผมมาลงน้ำผึ้งคนๆๆผสมน้ำอุ่นชิมเฮ้ย
อืม work
work ทำโลโก้แล้วก็พอขิงมาเสร็จเอ๊ะกระชายขมิ้นชันเอ๊ะ
เริ่มเริ่มงอกมาเรื่อยๆ
มันเป็นผงหมดใช่ฮะผมก็สั่งมาเลยฮะโดยมีคุณแม่เป็นหนูทดลอง
ให้คุณแม่ test ให้
<laughs> พอชงเสร็จก็แม่กิน
ให้แม่ชิมอ่า
อะไรเงี้ยฮะ มาทีละอันแหละครับแล้วก็พยายามเน้นที่ว่าเราอยากอุดหนุนเกษตรกรไทยให้มากที่สุด
และที่พูดมาเนี่ยคือเป็นแบบวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพหมดเลยเหมือนที่ว่าว่าไม่อยากกินยาไม่ชอบทานยา
ครับ
แล้วให้ทานอาหารแล้วก็สมุนไพรให้เป็นยา
พอไปศึกษาเรื่องเรื่องของสุขภาพผมว่าถ้าเราดูแลสุขภาพดีอะจริงๆยาแทบจะไม่จำเป็นนะคุณแหวนแล้วเราก็กินอาหารให้เป็นยาโดยที่เราเลือกลูกค้าจะชอบเดินมาที่บูธครับอันไหนอร่อยสุดผมจะบอกว่ามันไม่มีอะไรอร่อยสุดผมจะบอกว่าเอาตัวไหนขายดีแล้วลูกค้าชอบมากที่สุดดีกว่าก็จะยกตัวอย่างตัวนี้
อืม อ่า อืม อ่า อันนี้คือเบอร์หนึ่งเลย
แรง ใช่ครับอันนี้มันชื่อ Ultimate Boost ครับคุณแหวน
นี่คือ Ultimate Boost
เขาจะมีส่วนผสมของอ่าขิง
อ
กระชายื
ม
ขมิ้นชัน พริกไทยดำอบเชยแล้วก็กานพลูครับ
โอ้โห
คือเวลาชงจะใช้แนะนำใช้น้ำอุ่น
แรง อ่า
เพราะอย่างที่เรียนว่าน้ำผึ้งเขามีสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ถ้าเราใช้น้ำร้อนมากๆอ่ะ
ออนตายหมด
ใช่ครับยิ่งขวดแพงๆนะเขาเหลือศูนย์บาทเลยครับ
อืม ว้ายตายแล้ว
จริงมันมันจะกลายเป็นมันจะกลายเป็นน้ำหวานที่มีรสชาติหอมแค่นั้น
คือห้ามร้อนเกิน ว้าย
แบคทีเรียจุลินทรีย์โปรไบโอติกไปหมด
ไปหมดเลย
ใช่ครับที่ร้านเราจะตั้งเกากาไว้ประมาณหกสิบ
หกสิบองศา
กว่าองศาอันนี้ก็น้ำก็อุ่นๆคุณแหวนลองทานครับผม
โหหอมมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ อุ๊ยอร่อยมากอร่อยเลยคุณผู้ชมมันว้าวมากอ่ะอันนี้คือแบบทานแล้วคือมีความเป็นแบบเครื่องเทศที่ว่ามาทั้งหมดแล้วมันก็หวานแบบ
<laughs> ทีนี้มัน น้ำผึ้ง
ละมุนอ่ะมันเป็นน้ำผึ้งหวานละมุน
น้ำผึ้งมันทำให้น้ำผึ้งทำให้สมุนไพรหกตัวนี้แบบผมว่ามันทานง่ายขึ้น
มันทานง่ายขึ้นเยอะมากคือถามนิดนึงด้วยความที่น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งป่าที่แต่ละปีจะมาไม่เหมือนกันแปลว่าสูตรนี้ที่ใช้น้ำผึ้งป่าเนี่ยค่ะรสชาติมันจะโดดจากกันไหมเอ่ย
ครับผม ตัวนี้น้ำผึ้งที่เราใช้อะเราจะไม่ใช้อันนี้เราจะใช้อีกเกรดหนึ่งเป็นการเลี้ยง
อ๋
แต่ แต่ว่าเลี้ยงจากป่าธรรมชาติ
แล้วรสชาติก็จะ sustainable คือรสชาติจะนิ่งคงที่หน่อยไม่เหมือนกัน
จะค่อนใช่ครับค่อนข้างคงที่ ถ้าพวกนี้จะไม่เหมือนกัน
อ่า
เสน่ห์เขาต้องไม่เหมือนกัน
เขาจะต้องมีความแบบ unique แตกต่างกันแต่อันนี้นี่คืออยากจะบอกว่าน้ำผึ้งอันเนี้ยกับส่วนผสมสมุนไพรทั้งหลายเนี่ยมันลงตัวพอดีเป๊ะมากคือน้ำผึ้งเนี่ยมันเป็นแบบ
ใช่
game changer เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
มันทำให้ทุกอย่างเนี่ย blend เข้ากันแล้วรสชาติมันละมุนหมดเลยแล้วหืมไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะคือคนวัยอย่างเราก็ได้คนสมัยนี้ไม่ต้องรอให้อายุเยอะหรือสุขภาพเริ่มมีปัญหาคือดูแลตัวเองกันตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ออกบูธอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าครับวัยทำงานเลยฮะเขาถ่ายไม่ออก
อ๋อ
เขาเดินมากินทุกวันครับวันนั้นตั้งบูธอยู่ประมาณ ยี่สิบ วัน
ค่ะ
ผมชงตัวนี้เป็นแก้วร้อนให้เขาสองชั่วโมงเดินกลับมา
ค่ะออกเลย
หน้าเขาสีชมพูเลยคุณแหวน
เหรอ
จริงเขาเดินกลับมา
ฉันได้ตัวช่วยแล้ว
ผมคิดว่ามันคือน้ำผึ้งครับ
อื
เพราะน้ำผึ้งเขามีโปรไบโอติก
ม
อีกอันหนึ่งที่น่าตกใจ ผมตกใจที่สุด
ค่ะ
คือลูกค้าสุภาพสตรีเอาไปพอกหน้า
ฮะเอ้ยแต่เอาจริงๆมันได้นะ
ใช่ไง
ภาพเวลาเราไปสปาเขาก็จะ
ใช่ครับ
ส่วนผสมอันนี้นะคะขมิ้นสมุนไพรผสมน้ำผึ้งนู่นนี่นั่นเอาไปเอาไปป้ายขนมปังก็ยังได้เลย
อันนี้สุภาพสตรีพูดกันเยอะ ใช่ มีคุณพ่อผมก็ทาเหมือนเป็นแยม
อ่า
เราก็จะได้แบบ very healthy jam อ่ะ
very healthy jam มาก
มันจะเป็นแยมที่แบบแยม herbs mix กับน้ำส้ลัดฝรั่งโดยเฉพาะต่างชาตินะฮะ
โอ โอ้อันนี้ก็ดี
ก็จะกลายเป็นเหมือน honey mustard
อืม อ่าเออใช่มันจะมีความมัสตาร์ดนิดๆคือขวดเดียวนี่คือทานได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วก็อร่อยแล้วที่สำคัญคือดีต่อสุขภาพมากถามหน่อยปีใหม่นี้มีจัดกระเช้าไหมเอ่ยหรือเราต้องเอาไปจัดเอง
ครับ มีครับจริงๆมีเรามีเป็นกระเป๋า <laughs> ผมมีเป็นกระเป๋าครับ
นี่นี่คิดการไกลไปแบบของขวัญปีใหม่ให้ผู้ใหญ่แล้วอะอืม อืม
ผมไม่ชอบทำกระเช้าเพราะผมรู้สึกมันสิ้นเปลือง
อ่า
แล้วมันเกะกะขนยาก
อืม อ่าอ่า
แล้วคุณ
ค่ะ
พอลูกค้าได้ไปลูกค้าทิ้งหมด
เออพอเป็นกระเช้าใช่ใช่
กระเช้า ผมก็เลยไปกระเป๋านี่แหละกระสอบผ้ากระสอบ
อ่า แล้วมีตัวอื่นๆให้ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมเอ่ย
ตัวนี้เห็นคุณแหวนเล็งๆอยู่
คืออันเนี้ยตอนที่แหวนไปบูธได้ลอง spicy cacao
ครับ
แล้วชอบมาก คือเป็นคนชอบกินขนม พอบอก cacao ดิฉันก็ตาลุกวาว แต่มันเป็น cacao ที่มีการผสมเครื่องเทศเข้าไป
ใช่ครับ
แล้วพอผสมน้ำดื่มแล้วแบบเฮ้ยมันมันเป็น cacao ที่แบบมีมิติ แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันมีมัทฉะคุณผู้ชม และดิฉันยังไม่ได้ลอง <laughs> แต่อยากลองมาก
ตัวนี้ชื่อเขาคือชื่อเขาคือ spicy matcha
อ่า
นี่ลูกค้าก็จะแบบงงว่า spicy ตรงไหน ตัวนี้ผมจะใส่ขิงกับอบเชยผสมไปด้วย
เออ อืมในมัทฉะ
ฮะ ใช่เพราะว่าในร้าน
มัทฉะนี่ของญี่ปุ่นหรือของ
ของไทย เชียงราย
ประเทศไทยปลูกมัทฉะได้
มีแล้วครับ ใช่ครับมีแล้วครับ
รสชาติมันเป็นยังไงเอ่ย
อยากให้คุณแหวนลองทานอย่างนี้เลย
อ่ะจ้วงได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะผมก็ชอบที่ลูกค้าท่านหนึ่งครับเอาไปทานกับบิสกิต
อุ้ยน่าจะเอาบิสกิตมาจิ้มกินขอบคุณค่ะอืมหืมเป็นมัทฉะแบบเป็นมัทฉะมีอีกมิติหนึ่งอะเป็นเหมือนมัทฉะแล้วมัน
มี spice นิด
spice ขึ้นเหมือนธรรมดาแบบ taste note มันเวลาเราทานมัทฉะโอเคมันก็เป็น flavor มัทฉะเสร็จปุ๊บมันเหมือนมันมี add on อะเป็นแบบเป็นเป็น
ๆครับ
add on ที่เป็นแบบเป็น flavor ที่มีความ spice นิดๆอะไรอย่างนี้แต่มัน blend เข้ากันมากเลยแล้วมันไม่ตีกับรสมัทฉะ
ครับ ให้เขาเป็นฮีโร่อยู่มัทฉะ
นะ ให้เป็นฮีโร่อยู่ใช่
ใช่
คุณค่ะ อันนี้เป็นแบบผสมน้ำนะคะ
ครับ
อืม
น้ำไม่ค่อยร้อน
อืมหอมมาก มันลงตัวโดยไม่แย่งซีนมัทฉะอะ
ครับ
มีคนญี่ปุ่นได้มาลองชิมบ้างไหมเอ่ย
มี
เขาต้องทึ่งแน่ๆอะเขาต้องแบบโอ้ amazing แบบ
เขาก็จะชี้กันแล้วเขาแบบเขาก็อู้
อืม
spicy spicy อะไรก็จะพูดกับเขากัน
spicy spicy ในแง่มุมที่ว่ามันมีความเป็น herb ผสมเข้าไป ไม่ใช่แบบเผ็ดอย่างนั้น แล้วมันโหมันหอมอ่าไม่ใช่ spicy แบบแนว chili
ไม่ใช่ spicy chili ครับ เป็น herb spice ครับ
อืมนี่มันดื่มแล้วมันอโรมามันดีมาก คือมัทฉะอโรมาดีอยู่แล้วในตัวมัน แต่พอใส่ herb เข้าไปเนี่ยอโรมายิ่งดีขึ้นขึ้นไปอีก อุ้ยชอบมาก อันนี้นี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่ง a must เลยนะ ใครที่ชอบทานมัทฉะอยู่แล้วเนี่ย อันนี้คือเป็นตัวที่ต้องลองเลย มันแบบมันว้าวมาก เป็นมัทฉะที่รับรองว่าคุณไม่เคยได้ทานที่ไหนมาก่อน อ่า แล้วมากันที่อีกตัวหนึ่งค่ะข้าว เป็นตัวที่แหวนซื้อมาขวดแรกเลยของร้านนี้นะคะ อร่อยมาก
อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Super Spicy Cacao
Super Spicy
เพราะว่าเขามีพริกไทยดำ
อ่า
มีขิง มีขมิ้นชัน
ก็คือจะมีแบบสมุนไพรที่เยอะยิ่งกว่า คุณประโยชน์ของ cacao นี่มีอะไรบ้างนะคะ
เอ่อเขามีอย่าง cacao กับตัวมัทฉะเขาเรียกมีสารโพลีฟีนอลไหมครับมันไม่ใช่
โพลีฟีนอลอ๋อ
มันไม่ใช่คาเฟอีนที่ aggressive เหมือนกาแฟหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าทานแล้วมันจะนอนไม่หลับ
อ่า ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไปดูที่ญี่ปุ่นเขากินมัทฉะกันอ่ะกินเพื่อให้หลับด้วยนะกับโกโก้
อืม เออบางคนทานให้หลับใช่
ใช่ครับ เพราะว่าสารนี้เขาจะไปสร้างสมดุลกับสมองทำให้สมอง
อืม
relax
เหมือนไป massage แบบ
ถูกครับการนวดใช่ครับ
ให้สมองผ่อนคลายอ
ใช่คำนั้นเลย massage เหมือืนเขาสร้างมีสาร
ม
antioxidant สูงมาก
ค่ะ ถือในมือยังหอมเลยอ่ะอืมชอบมาก อันนี้นี่คือแบบชงทานตอนเช้าๆ ได้ feel แบบบำบัดจิตใจว่าได้กินขนมก็คือ cacao ซึ่งดีต่อสุขภาพมาก มีเม็ด cacao กรุบๆ ชอบมากหมดชอบเคี้ยว ผสมกับเครื่องเทศต่างๆ แล้วลงตัวมาก ไม่รู้สึก spicy เกินไปด้วย อย่างที่บูธนี่ก็คือมีเป็นแบบเครื่องดื่มต่างๆ ด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับเราเราตั้งเหมือนเป็น craft bar ครับคุณแหวน
อืม ตอนนั้นเดินไปโอ้เขามีแบบผสมชงอะไรเหมือนเป็นแบบ mixologist เลย
ใช่ลูกค้ามา คือลูกค้ามาบอกว่าเอามัทฉะผสมโกจิได้ไหม
ได้เหรอ
ผมทำได้
อ่าคือเราอยากเอาอันนี้ผสมอันนั้นนี่นี่ได้หมด
ทำได้หมด ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ทำได้หมดเลยจริงๆแล้ว
ก็คือสามารถไป customize drink ของคุณเองได้ที่บูธเลย
อ่าใช่ครับ customize ได้ครับ
อ่าแล้วก็จะมี drink ที่แบบว่าเป็นของทางแบรนด์อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
มีอะไรที่แบบเป็นแบบไฮไลท์บ้างไหมคะ
ไฮไลท์จริงๆก็คงกลับมาที่ตัวนี้อีกครับตัว
อ่า
Ultimate Boost ที่ เรานำมาชงเป็นชัย
Ultimate Boost อ๋อ
ซึ่งชัยมันจะเป็นเหมือนชาอินเดีย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับเราใช้นมแทนที่จะเป็นน้ำ
ค่ะ อื
เราก็เปลี่ยนเป็นนมแล้วเราเติมชาแดง
ม เติมชาแดงเข้าไปอู้
ชาไทยนิดหนึ่ง มันจะนัวขึ้นมันจะหอมขึ้น
ฟังแล้วอยากลองต้องไป
ญี่ปุ่นชอบมาก
ญี่ปุ่นชอบเลยใช่ไหม
คนอ่าฝั่งยุโรปชอบมากเมนูนี้
แล้วนอกจากตัวนี้แล้วมีเครื่องดื่มอะไรที่เป็นไฮไลท์อีกสักตัวหนึ่งมั้งคะ
ก็น่าจะเป็นตัวแรกที่กำเนิดของของ
อ่า
ทานดีก็คือตัวโกจิเบอรี่ครับ
เป็น drink เหรอคะอันนี้ค่ะเลย
ใช่ครับทำเป็นเมนูมะนาวโซดาก็ได้ดื่มอุ่นก็ได้
อ๋อ
ทานกับโยเกิร์ตอร่อยมาก
อุ๊ย
ทานกับอะโวคาโดอร่อยมาก
พูดแล้วอยากลองเอามาเป็นท็อปปิ้งบนโยเกิร์ต
เนี่ยฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือสามารถ
ผสมลำไยสีทองและพุทราจีน
โอ้โห
ผมใช้ลำไยสีทองเกรดเอ
อ๋อต้องเป็นลำไยสีทองด้วย
ด้วยจากจากลำพูน
โห
หอมมาก
แล้วคุณค่าทางสารอาหารก็คือแน่นด้วยนะคะ
อันนี้ครบเลยนะครับโกจิลำไยสีทองพุทราจีน
ขอบคุณค่ะอืม
ตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องบำรุงสายตาครับ
อืม อร่อย ถ้าไปทานกับโยเกิร์ตมันต้องดีมากอืมโดนกราโนล่าอีกนิดอ๋อเลิศ
บำรุงสายตาบำรุงเลือดครับ <laughs> อะไร
อื ม ไปไปเลยอืม
ลูกค้าจะถามว่าอะไรง่ายสุดไม่ชอบสไปซ์ผมบอกอันนี้เลยชอบทุกรายชอบทุกคน
ดีเลย แล้วลำไยสีทองอร่อยมากคือรสชาติสามอย่างมัน
ได้หอมมาก
complement กันดีมากเลยอันนี้เป็น
ครับ
a must ต้องมีติดบ้านไว้ใส่ทานในทุกสิ่งนะคุณผู้ชม อร่อยมาก
อันนี้เป็นถั่วครับบ่มน้ำผึ้งถั่วมีประโยชน์ในโปรตีนที่ดีบำรุงสมอง
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาเราทานถั่วอบแห้งอ่ะเคยเจอปัญหาไหมครับที่มันเคี้ยวแล้วฟันฟันปลอมกระเด็นหรือว่า
เออเออเออ
<laughs> ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพฟันหรือว่า
โอ้
เวลามันเคี้ยวแรงๆมันสะเทือนสมองครับ
มันกรึกแล้วมันแบบเหมือนไมเกรนขึ้นเลยอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ทั้งๆที่มันมีประโยชน์พอผมเจอน้ำผึ้งผมว่าเฮ้ยเราก็เอาน้ำผึ้งลงไปเลยทีนี้ใช้เวลาหน่อยให้น้ำผึ้งเขาซึมเพราะเป็นถั่วเป็นเนื้อแข็งถั่วมันจะนุ่มเลยครับ
อืม อื ม มันจะเคี้ยวได้แบบ
มันเป็นมิตรเป็นมิตรกับฟันเรา
เบาลง
ใช่แล้วนี่น้ำผึ้งก็จะหอมถั่วไอ้นี้ทานกับโยเกิร์ตอร่อยปั่น
อ๋อ อืม อ๋อมันเอาทั้งนี้ไปปั่นเลย
ปั่นตักหนึ่งช้อนโต๊ะครับปั่นกับนมปั่นกับโยเกิร์ต
อื
แล้วมันปั่นเป็น
ม
crunchy crunchy หน่อยนะครับ
มันก็จะยังมีความ crunchy นิดนึงจะทานมันก็จะมี
เวลาเราดูดปุ๊บเราจะเคี้ยวได้ด้วย
texture อื้อหื
ดีมากครับตัวนี้แล้วก็พอมันอร่อยมากๆผมก็เลยตั้งชื่อเขาว่า
อ รส going nuts ชื่อน่ารักมาก
<laughs> คือ อร่อยบ้าไปแล้ว
อ๋อ
ฝรั่งจะชอบชื่อที่มาก
going nuts แบบ nuts จริงๆ
ครับ
อ่า อันนี้ going nuts นะคะ แล้วมี
อีกตัวหนึ่งไฮไลท์สีดำๆน่ากลัวน่ากลัว
นี่ ดำมืดมาเลยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้คือกระเทียมดำครับ
เขาบอกว่า โอ้โห มันต้านมะเร็งดีมาก มัน
ใช่จริงสรร
มันมีสรรพคุณยังไงบ้างคะอันนี้
สรรพคุณกระเทียมเขาดีอยู่แล้วนะครับเขามีฤทธิ์ในการ
อืม
ลดคอเลสเตอรอล ทีนี้กระเทียมดำมันเกิดขึ้นจากถ้าผมจำไม่ผิดนะชาวป่าชาวเขาเขาเก็บกระเทียมมาสดแล้วเขาไปใส่หม้อข้าวไว้แล้วก็ลืมทิ้งไว้
หอมไปทั้งขวดเลย อ่า
เดือนหนึ่งเขาเปิดไปกลายเป็นสีดำก็คือเชื้อรามันกินตัวมันเองคนป่าคนเขาเขาเห็นเขาก็กินกันเพราะมันเป็นหยุ่นๆนะครับกระเทียมโทนสีสดๆขาวๆมันกลายเป็นเนื้อหยุ่นๆเหมือนเยลลี่
อ่า กลายเป็นหยุ่นๆสีดำ อ่า
ใช่มันอร่อยเริ่มทำให้มันแพร่หลายขึ้นพอมันไปผ่านกระบวนการวิจัยปุ๊บกลายเป็นว่าสรรพคุณสูงกว่ากระเทียมสดไอ้ที่เจ๋งคืออะไรรู้ไหมฮะมันไม่มีกลิ่นปาก
โอ้ข้าว โอ้
ผมก็นำเขามาบ่มน้ำผึ้งต่อมันกลายเป็นลูกพรุน
ราคาสูงมาก อืม เออ
มันเหมือนลูก
มันคือ มันคือลูกพรุนเลยอะ
อันนี้เป็นหัวกระเทียมโทนเลยนะครับเนี่ยเป็นคือกระเทียมโทนเลยครับ
ดูไม่ออกเลยเหมือน เหมือนชาไข่มุก
ทานอย่างนี้เลยนะฮะ
หน้าตาคือโบบ้าเลยอะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตครับระวังหยดนะ กระเทียมดำ
อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยจริงๆนะ
อืม อืม
ความกระเทียมเหลือนิดนิดหน่อย
นิดหน่อย
แล้วมันไม่เหม็นมันไม่มี
มีกลิ่นอายกระเทียมนิดนึงแต่มันแบบ
ใช่ครับ
ไม่ใช่กระเทียมแบบตะโกนอะ
ฮะ
แล้วพอมาหมักกับน้ำผึ้ง แล้วมันยิ่งทำให้มีความแบบซอฟต์ลงไปอีก หวานขึ้นอีก แล้วมันแบบลงตัวกันดีมาก
มีลูกค้าทานวันละสิบหัวคุณลุงท่านนี้โทรมาเกษียณอายุแต่เขามาคุยในเรื่องของผู้ชายผู้ชาย
ค่ะ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ เก็ตเลย เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ที่เป็น product แบบตัวสมุนไพรแล้วน้ำผึ้งเนี่ย
ไพรน้ำผึ้ง ครับ
มี product อะไรอื่นๆอีกบ้าง
ก็พอทำสมุนไพรน้ำผึ้งเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่ามันต้องมี snack
อ่าให้ทานคู่กัน
มีแต่เครื่องดื่มใช่ครับก็เลยเราเราก็เลยกำเนิดเจ้า
ค่ะ ครองแครง
คองแคลง
แหวนอยากจะบอกว่าแอบชิมไปแล้วอร่อยมาก
<laughs> จริงๆคองแคลงตัวนี้มีที่มาเราช่วยน้องเขาอยากช่วยคุณแม่เขาขายเอาคองแคลงมาตอนแรกอ่ะมันก็คือคองแคลงที่เป็นน้ำตาลอ่ะที่เราเคยเห็นในท้องตลาดผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะขายที่นี่
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องเป็นสมุนไพร
อ่า
ผมก็เลยโยนพริกไทยโยนผักชีโยนกระเทียมบอกไปใส่มา
อื ม
ใช้น้ำตาลดอกมะพร้าว
อ๋อน้ำตาลของมะพร้าว
เราเลี่ยงน้ำตาลทรายขาวอีกพอปรับ สองสาม ครั้งครับครั้งที่สามที่ผมมาผมบอกว่าเฮ้ยเห็นปุ๊บอร่อยเลย
อื
ผมก็เลยใช้คำนี้มอตโต้ได้ว่าเห็นปุ๊บอร่อยเลย
ม เห็นปุ๊บอร่อยเลยอืม
แล้วมันหนุบมันหนึบมันนุ่มเคยมีลูกค้าผู้สูงอายุมาซื้อเขาบอกว่าท่านพูดนะฮะท่านบอกว่าเหมือนตอนที่ทำในวังเลย
อ่า ว้าวโอ้เป็นแบบตำรับชาววังอ่ะ
เหมือนท่านเคยทำงานในวัง เราขนลุกเลยนะครับคุณแหวนผมเราฟังแล้วเราเฮ้ยขนลุกเลย
โอ้ ทำถึงจริง
กลิ่นมันโบราณครับ
เครื่องเทศมันแน่นน่ะ
ใช่ครับพอมันมีของไทย snack ปุ๊บผมก็ต้องปิดประตูเอาของเทศมาด้วยของต่างชาติมาด้วย
อ่าจะได้ balance มีทั้งไทยและเทศอืม
ใช่ บางคนไม่ชอบผมก็เลยกำเนิดน้องใหม่ล่าสุดตัวนี้ชื่อว่าเฮิร์บสกี้
หรือคะ เฮิร์ฟสกี้
กัลยาณมิตรอีกท่านหนึ่งน้องสุภาพสตรีเขาชอบรักในการทำคุกกี้ผมก็เลยเขียนสูตร เขียนส่วนผสมให้
คือทุกอย่างคือเป็น superfood หมดอย่างอื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อร่อยขนาดนั้นแต่พอเอามารวมกันเป็นคุกกี้เนี่ยมันอร่อย
ก็เนี่ยครับก็เลยออกเป็นน้องใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นชื่อว่า
แต่อร่อยเลย
Herbski ก็คือ
อืม
herb ผสมกับคุกกี้
ค่ะทานแล้วมันอยู่ท้องเพราะมันค่อนข้างจะ
ครับผม
high fiber ด้วยอืมแล้วนอกจากนั้นเห็นบอกมีเทียนมีอะไรแบบนี้ด้วย
ครับใช่ครับ ใช่ครับก็พอมันพอมันเริ่มตรงนี้เริ่มอยู่ตัวแล้วก็มีเทียนกับยาดม
นี่อุ้ยยาดมด้วยดอมดม
ที่คุณ อันนี้ อ่าชื่อดอมดมครับ
อุ๊ยขออนุญาตเปิดดมนะคะ
ครับ
อืมหอม
ดอมดมนี่เป็นสมุนไพรเยอะมากมันก็คือสมุนไพรพวกนี้ฮะมีทั้งพริกไทยดำมีทั้งกานพลูและมีหลายๆหลายๆอย่าง
หอมมากเลยอ่ะ อ่า อืมแต่มันหอมละมุนมากเลย
ซึ่ง อย่างหนึ่งที่ไม่มีก็คือเคมี
โอ้โหไม่มีสารเคมีดีมากอืมดม
ครับ รวมถึงตัวนี้เลยครับ
อ่า
ที่เป็นเทียนมันก็เป็นเทียนสมุนไพรอ่ะซึ่งเป็นไขถั่วเหลืองออร์แกนิก
อ่า เป็นไข่ถั่วเหลืองออร์แกนิกด้วย
แล้วก็ตั้งชื่อออกแบบเองชื่อว่า
นี่ค่ะ Enlight นี่อืม อืมหอมอันนี้คือด้านบนคืออะไรอบเชย
อบเชยครับแล้วก็มีส้มแห้งอะไรพวกนี้สำหรับเทียนก็จะมีสี่กลิ่น
แล้วก็ เอามีสี่กลิ่น
ใช่ครับ
ซึ่งก็ใช้วัตถุดิบแถวๆนี้พวกเครื่องเทศแถวๆนี้
ใช่ครับเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับ
ชอบอ่ะคือไม่ทานก็ดม
ใช่อีกอันนึงที่ไม่มีตรงนี้ที่คุณแหวนอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าก็คือย่าม
<laughs> ย่าม
มันคือชื่อว่าใส่ของดีพอเราได้ไปซื้อวัตถุดิบตรงจากเกษตรกรไทยเราได้เห็นผู้ใหญ่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอ่ะคุณแหวนเวลาเขาไม่ได้ทำไร่ทำนาเขาจะนั่งรวมตัวกัน
ค่ะ อ่า
แล้วเขาจะเย็บกระเป๋าพื้นบ้าน
ใช่
ผมก็เลยบอกน้องคนหนึ่งให้เขาดูแลน้องที่เขาผลิตตรงเนี้ยว่าไฮไลท์คือว่าเราจะไม่ขายย่ามนะเราจะขายเรื่องราวเรื่องราวแต่ละ ผืนผ้าลายโบสถ์ลายพญานาคลายแห่นาค
โอ้โฮอินกับผ้ามาก
ใช่ฮะประมาณนั้นคุณแหวนถ้าเกิดคนที่อินกับผ้านะครับแล้วผมให้น้องเขาเขียนลายมือทุกใบ
อืม ว้า
ใส่แท็ก
ว
และห้อยไว้ที่กระเป๋า
โอ้โฮ
เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราว
โอ้โฮ อันนี้แค่ส่วนเล็ก ๆ นะคะที่นำมาโชว์จริง ๆ แล้วมีอีกเยอะมาก แล้วน้อง ๆ ที่บูธให้ข้อมูลดีมากด้วย
แล้วก็บอกเขาว่าบางทีเหมือนกับเราขายของเหมือนกับว่าไม่ขายอ่ะ
อืมอาใช
การขายที่ดีที่สุดคือต้องไม่ขายคือเหมือน
่ๆไม่ยัดเยียดชิมก่อนไหมครับ
ใช่
อันนั้นคือเขาจะแบบ
เหมือนชวนเพื่อนชวนญาติชวนแบบให้เขากินเขาซื้อไม่ซื้อแล้วแต่เขา
อื
อธิบายสรรพคุณเขาไปว่าเป็นยังไง
ม ให้มอบสุขภาพที่ดีนะคะให้กับลูกค้าทุกคน แล้วก็ไม่ได้แบบ โอ้โฮ hard sell จะแบบปั่นกำไรพันล้าน อะไรอย่างงั้น เราทำแบบเลี้ยงครอบครัวได้อะไรได้ แล้วก็เป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยด้วยนะคะ
ครับ
งั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณตรีฝากแบรนด์ทานดีกับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยจะสามารถอุดหนุนแบรนด์ได้ทางไหน หรือว่าไปพบเจอกับแบรนด์ได้ที่ไหนบ้างคะ
อ่าทันดีตอนนี้ผมยังไม่มีหน้าร้านครับลูกค้าถามหาเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราออกบูธอย่างเดียวตอนนี้เราจะโพสต์ในเพจของเราปีหนึ่งออกบูธแทบจะต่อเนื่องเลยนะครับเราติดตามเราได้จะมีช่องทางจำหน่ายอีกหนึ่งที่ที่เป็นความภาคภูมิใจก็คือ มีผู้บริหารมูลนิธิชัยพัฒนาครับ
อืม
ท่านเดินไปเจอเราตอนเราได้รับเชิญไปออกบูธที่งานศูนย์ศิริกิติ์ท่านก็เลยสั่งสินค้าไปขายที่โครงการมูลนิธิชัยพัฒนาครับโรงพยาบาลจุฬาลูกค้าไปดูที่นั่นได้ที่เดียวนะครับที่เป็นที่ขายของเราแล้วก็ออนไลน์แค่นั้นเองครับผม
อืม อา ถ้าอยากจะไปที่บูธอยากได้ experience มาลองชิมมาลอง test เนี่ยก็คือสามารถติดตามได้ว่าจะมีเปิดที่ไหนยังไงบ้างในทาง Facebook ของทางร้านนะคะ รับรองว่าจะต้องมีที่ใกล้บ้านคุณแน่นอน วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตรีมากเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแล้วนะคะ สามารถพบกันใหม่ได้ทุกวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ วันนี้แหวนและคุณตรีต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.